ตอนนี้ผมก็เดินออกมาตรงบริเวณด้านนอกแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะไปชมข้างนอกกัน
อ่าดอกไม้ธูปเทียนเรางดจุดธูปเทียนนะลูกนะก็สิบนิ้วพนมมือนะอ่าตอนนี้ก็
ตรงด้านนอกนี้เขาก็จะทำเป็นสวนหย่อมให้เรานะครับ
หายังเยอะ
วันนี้คนค่อนข้างเยอะมากๆ
นะ
เดี๋ยวเราไปชมบริเวณสวนภายในวัดไร่ขิงกันดีกว่านะครับ ตรงนี้นี่เขาจะจัดเป็นสวน รู้สึกมาแต่ละครั้งนี่สวนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เขาจัดแบบว่าไม่ให้ซ้ำกัน ดูร่มรื่นสวยงามนะครับ จุดตรงนี้เขาจะมีผ้าป่าลอยฟ้าให้ด้วยนะครับก็คือนำแบงค์นะครับมาติดกันแล้วก็ ลอยไปถึงสุดข้างบนนู่นเลยนะครับ เนี่ยครับเขาจะลอยไปจุดข้างบน มองเห็นกันหรือเปล่าเอ่ยต้นไม้บังอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆนะครับวัดไร่ขิงพระอารามหลวง อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ตรงนี้คือทอดผ้าป่าลอยฟ้าครับ เนี่ยแล้วเขาติดแล้วเขาก็จะดึงไปถึงข้างบนเลย เดี๋ยวเราจะเดินชมบรรยากาศตรงสวนด้านนอกนี้นะครับ อ๋อมีวัว อืม เสียงวัวร้องครับวัวร้อง ตรงนี้ก็จะมีคนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันเยอะนะครับ จุดตรงนี้ก็เป็นจุดไหว้พ่อแก่นะครับ เขาก็จะทำเป็นศาลานะครับให้เข้าไปไหว้พ่อแก่กัน
พี่เขาถ่ายรูปอยู่ลงก่อนเอาเชือกลงก่อน นี่อยู่นี่ให้พี่เขาถ่ายรูปก่อน
บริเวณนี้เขาจัดสวยนะครับ เมื่อกี้มีวัว ตอนนี้มีเป็นยีราฟแล้ว จัดแบบเป็นสถานที่เที่ยวได้ครับ มาถ่ายรูปได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นค้องนะครับ ค้องยักษ์ใหญ่มาก ค้องนี้เขาให้ใช้มือลูบนะครับ ห้ามตี เมื่อก่อนผมก็เคยมาลูบนะ ลูบแล้วก็มีเสียงด้วย แต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีเสียง แต่ก่อนลูบๆแล้วก็มีเสียง ก็คือมันอยู่ที่จังหวะการลูบของเรานะครับ ต้องลูบแบบว่าสม่ำเสมอ แล้วก็แบบมือสากๆหน่อยอ่ะ พอลูบไม่กี่ทีปุ๊บมันก็จะมีเสียงวิ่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 งออกมาเลย สมัยก่อนผมเคยลูบแล้วมีเสียง แต่ตอนนี้ลูบแล้วไม่มีเสียงแล้ว มืออาจจะแบบว่ามีเหงื่อออกมันก็เลยไม่มีเสียง เนี่ยค้ององค์ใหญ่มากๆ เดี๋ยวเราจะมาลูบค้องกันนะครับ ลูบพอประมาณนะลูบ ลูบเพื่อให้ชีวิตมีความสุขความสุขนะครับ เพราะค้องนี่ก็คือจะมีเสียงก้องกังวาน เราจะได้เหมือนกับเป็นคนคนเด่นคนดังครับ มีชื่อเสียงโด่งดัง ตรงนี้ก็เป็นค้องอีกอันหนึ่งจะเป็นแบบเหมือนกับเป็นลายธงชาติด้วย ธงชาติ ธงชาติอาเซียนนะครับ จากจุดตรงคลองนี้เดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปทางด้านหลังคลองนะครับ รู้สึกว่าจะมีจุดให้เราไปชมกันอีกนะครับ อีกจุดหนึ่ง จุดตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อมีสรงน้ำพระประจำวันเกิดนะครับ จุดตรงนี้ก็น่าสนใจ สวยเลยครับจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ก็คือการสรงน้ำพระประจำวันเกิดนะครับ ก็จะมีวันอาทิตย์ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เราก็มาทำบุญสรงน้ำพระประจำวันเกิดตรงจุดนี้นะครับ จะมีบริการน้ำให้เราเลย เป็นขันน้ำ ตามกำลังศรัทธาครับ แล้วเราก็นำไปสรงน้ำตรงบริเวณจุดตรงข้ามนี้ นี้จะเป็นของพระประจำวันศุกร์นะครับ เพราะว่าผมเกิดวันศุกร์ เลยมาตรงนี้ก่อน เนี่ยครับ เราก็มาสรงน้ำตรงนี้ได้ แล้วส่วนจุดข้างๆกับตรงจุดสรงน้ำนี้ก็คือการบูชาเรือสะเดาะเคราะห์นะครับ เขาจะทำแบบเป็นเรือไม้เลย แล้วก็มีธูปดอกบัวให้เรา มีเทียนดอกไม้ เราก็บูชาเรือตรงนี้นะครับ แล้วก็นำไปลอย ตรงบริเวณจุดตรงนี้เลย เขาจะทำแบบว่าเป็นลำธารน้ำนะครับ ล่องเรือ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับ เราก็นำเรือเมื่อกี้ แล้วก็มาล่องสะเดาะเคราะห์นะครับ ตรงนี้ เขาจะทำแบบเป็นเหมือนเป็นน้ำวนนะครับ ยาวไปถึงด้านหลังเลยส่วนบริเวณฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะมี เอ่อ จุดทำบุญอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นจุดเทวดาประจำปีเกิดนักษัตริย์นะครับ เนี่ยครับ จะเป็นเทวดาประจำปีเกิดนักษัตริย์ของแต่ละปี ก็มาทำบุญตรงนี้ได้นะครับ ประจำปีเกิด
ที่ต้นโพ
เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ จุดตรงนี้จะอยู่ตรงบริเวณด้านหลังแล้ว ใกล้ๆกับตรงแม่น้ำนครชัยศรีแล้ว ผมก็เดินมาแบบว่าวนรอบเลยนะครับนี่ ตรงบริเวณสวนนี่ก็จะมีจุดทำบุญเยอะๆ จุดถ่ายรูปก็เยอะ เพราะตรงนี้มีลอดท้องช้าง เนี่ยตรงนี้มีลอดท้องช้างด้วยครับ เชิญลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาอายุยืนยาวสุขภาพแข็งแรงตลอดไป ขอให้ท่านโชคดีมีความสุข เรื่องร้ายๆกลับกลายเป็นดี เสริมดวงบารมีโชคดีรวยๆรวยๆนะจ๊ะ เขาบอกอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะ ลอดท้องช้างกันนะครับ เพื่อให้ทุกๆคนโชคดีโชคดีเหมือนกัน อ่า ตอนนี้ผมก็ลอดท้องช้างออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมจุดตรงนี้ต่อ ที่นี่ก็จะมีเป็นพระจีนให้เรามากราบไหว้กันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น องค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็มากราบไหว้สักการะองค์เจ้าแม่กวนอิมที่นี่ได้ ที่นี่เวลาช่วงตรุษจีนนี่เขามีทำพิธีแก้ปีชงให้ด้วยนะครับที่นี่ แล้วก็ยังมีพระให้เราไหว้กันอีก มีหลายจุดมากนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดตรงนี้ต่อ ตรงนี้ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้อีกองค์นึงนะครับ สวยงามมากเลย นี่ก็คือพระคาถาบูชาสมเด็จองค์พระปฐมนะครับ นี่ก็คือสมเด็จองค์พระปฐมนะครับ เครื่องทรงแบบสวยงาม สวยงามมากเลยครับ ข้างๆก็จะเป็นรูปปั้นของหมู่เทวดาทั้งหลายนะครับ ส่วนจุดข้างๆนี้ก็จะมีพระให้เรามาไหว้นะครับ ตรงนี้จะมีเทพเจ้าไฉสิงเอียะด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของพระจีนนะครับ นี่ก็คือเทพเจ้าไฉสิงเอียะนะครับ แล้วก็มากราบไหว้ขอโชคลาภได้เลยนะครับที่นี่ พูดถึงที่วัดที่วัดไร่ขิงนี่ก็คือเรามา ที่เดียวนี่สามารถไหว้ได้หมดเลยนะ มีพระเยอะมากๆเลยให้เรามากราบไหว้สักการะกัน มีเทพเจ้าเฮ่งเจียด้วยนะครับ แล้วก็มากราบไหว้ขอพรกันนะครับ นี่คือเทพเจ้าไฉสิงเอียะ เดี๋ยวเราไปชมจุดต่อไปกันนะครับ ข้างๆกันนี้ก็จะเป็นร้านสวัสดิการสินค้า ภายในวัดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสินค้าภายในวัดกัน จุดตรงนี้ก็คือร้านสวัสดิการผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของวัดไร่ขิงนะครับ ก็เขียนว่าผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อป หมู่บ้านรักษาศีลห้า เดี๋ยวเราเข้าไปชมสินค้ากันนะครับ ก็จะเห็นว่าก็จะมีพวกเสื้อผ้า มีหลายไซส์เลย มีผ้าพันคอด้วย มีหลายอย่างครับผลิตภัณฑ์ มีแบบเป็นลายผ้าขาวม้าด้วยเขา มาตัดเย็บเป็นกางเกง ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกผ้ามัดย้อมต่างๆนะครับ มีสินค้าแบบว่าเป็นลายพื้นเมืองด้วย ส่วนแล้วต่อไปก็จะมีเป็นจำหน่ายน้ำ มีไอศกรีมด้วย ก็มีหวานเย็นไอศกรีม มีกาแฟสดด้วยครับ สำหรับใครที่หิวน้ำ ท้องเริ่มร้องแล้วก็มา อุดหนุนสินค้าสวัสดิการภายในวัดได้ นะครับ มีขายลูกชิ้นซาลาเปาด้วย ส่วนจุดข้างๆนี้ก็จะเป็นจุด ไหว้หลวงพ่อห้าพี่น้องนะครับเขาเรียกหลวงพ่อห้าพี่น้อง หลวงพ่อห้าพระองค์ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน ข้างๆนี้ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ประจำอยู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ตรงนี้เขาก็จะมีบริการธูปเทียน ดอกไม้ให้เรานะครับ เพื่อบูชา หลวงพ่อห้าพี่น้อง เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อกันครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้กันนะครับ หลวงพ่อองค์แรกนี่คือหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับ องค์ต่อมานี่ก็คือหลวงพ่อโต ส่วนองค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงครับ ส่วนองค์ที่สี่ก็คือหลวงพ่อทอง ส่วนองค์สุดท้ายก็คือหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ จะเป็นปางอุ้มบาท นี่ก็คือหลวงพ่อห้าพี่น้องนะครับ ห้าพระองค์ ตอนนี้เราก็ไหว้หลวงพ่อห้าพระองค์ไปแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ บ้านดินกัน ซึ่งอยู่ข้างๆนี่เองจะมีปลาคาร์ฟให้เราด้วย เราก็ไปชมกันเลยครับ พอเราเข้ามาจุดนี้เราก็จะเจอกับปลาคาร์ฟเลย เขาจะทำแบบเป็นบ่อน้ำนะครับ ให้เรามาเลี้ยงอาหารปลาคาร์ฟได้ เยอะมากๆเลย ปลาเป็นฝูงเลย ตัวใหญ่ด้วย เนี่ยครับ เราก็มาป้อนอาหารให้ปลาคาร์ฟได้ เย็นสบายเลย ปลาเยอะมาก เขาจะมีกัน โอ้ยหลายบ่อเลย เดี๋ยวไปดูตรงบ่อตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณของบ้านดินนะครับ แล้วก็ ปลาคาร์ฟ เดี๋ยวเราไปดูทีละบ่อกัน บ่อตรงด้านนี้ก็มีครับ ปลาตัวใหญ่มาก ตรงนี้ก็ยังมีอีกบ่อนึงนะครับ ก็ทำเป็นสวนสวยเชียว และจุดข้างๆของบริเวณบ่อปลาคาร์ฟนี้ก็จะเป็นบ้านดินแล้วครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมใน บริเวณบ้านดินกันนะครับว่า ข้างในมีอะไรบ้าง ทำสวยด้วยครับข้างใน เนี่ยครับเขาก็ใช้ดินมาทำเป็นผนังเลย ทำเป็นรูปองค์พระพิฆเนศด้วย ภายในทั้งหมดที่ก็ทำด้วยดินหมดเลยนะครับ แกะสลักเป็นพระพุทธรูปต่างๆครับภายใน เดี๋ยวเราไปชมในห้องถัดไปครับ ข้างในเขาทำแบบตกแต่งแบบสวยเลยครับ ข้างในสวยงามจริงๆครับ นี่เขาก็ทำเป็นรูป เป็นรูปแบบว่าประติมากรรมนูนสูง มัจฉานุ น่าจะมัจฉานุนะครับ มีเป็นปลาหมึกกุ้งหอยปูปลาด้วยครับ อันนี้เหมือนกับว่าจะเป็น เหมือน พระมหาชนกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่เนาะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับว่าจะเรียกว่าอะไร เป็นจิตรกรรมที่สวยมาก เอ้ย เป็นประติมากรรมที่สวยงามมากๆครับ แล้วเขาก็จะมีประดับดอกไม้ต่างๆด้วยนะครับ ตาม ตามซ้ายขวาเลยเนี่ยครับ สวยมากเลยครับจากมุมนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุออกไปอีก ประตูนึงครับ เพราะมีประตูทางออกให้เราด้วย เดี๋ยวย้อนกลับมองไปทางด้านหลังอีกทีนึง ภายในสวยงามครับ ยังมีอีกห้องหนึ่งครับให้เราเดินทะลุออกไป ตรงนี้ก็จะมีเป็นพระพุทธรูป แล้วตอนนี้ผมก็เดินออกไปจากตรงบ้านดินแล้วนะครับ ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟเหมือนเดิมนะครับ จุดต่อไปตรงนี้ก็น่าจะเป็นบริเวณริม แม่น้ำนครชัยศรีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิวแม่น้ำกัน พอออกมาแล้วครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นริมแม่น้ำแล้ว ตอนนี้ผมก็เดินมาจนถึงตรงบริเวณริมแม่น้ำนะครับ ซึ่งอยู่ด้านหลังของวัด แต่เมื่อครั้งอดีตจุดตรงนี้นะครับ คือด้านหน้าของวัดนะครับ เพราะสมัยก่อนเขาจะสัญจรกันทางเรือ ก็จะเป็นทางด้านหน้าของวัดนะครับ นกพิราบเยอะมากครับ ปลาก็เยอะด้วย
เฮ้ยปล่อยปลาซื้อหวยถูกวันที่หนึ่งเยอะเลย
เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราจะสังเกตเห็นนะครับ องค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงท่านก็จะหันหน้าออกมาทางด้านนี้นะครับ ออกหันหน้าออกมาทางแม่น้ำ เพราะว่าเมื่ออดีตตรงนี้ก็คือบริเวณของหน้าวัด ลมเย็นสบายมากๆเลยวันนี้ ปลาเยอะด้วย
ตรงนั้น
เดี๋ยวจะเดินลงไปบริเวณตรงข้างล่างนะครับ ตรงโป๊ะนะครับ เขามี จับเป็นโป๊ะให้เราด้วยนะครับ จะได้อยู่ ใกล้ชิดธรรมชาติสักหน่อยหนึ่ง <chuckles> เนี่ยครับ จะมีเป็นสะพานเหล็กให้เราเดินไป ต้องค่อยๆเดินนะครับ เดี๋ยว รอคนเดินไปก่อน เพราะว่าเดินได้แค่ทางเดียวเท่านั้น สะพานค่อนข้างแคบ เพราะว่าเดินสวนกันนี่อาจจะมีการล้มกันตกน้ำได้นะครับ ต้องใจเย็นๆ ตอนนี้ผมก็เดินมาตรงบริเวณโป๊ะ เขาจะทำแบบเป็นพื้นยางนะครับ เวลาเดินมันก็จะ ยุบยับยุบยับ <chuckles> ยุบยับยุบยับหน่อยนึง โอ้ยปลาเยอะมาก ตัวใหญ่ด้วย อืม ปลาเต็มเลย เป็นปลาสวาย ตัวใหญ่ด้วย ปลาสวาย เยอะมาก เพราะว่าตรงนี้เป็นเขตอภัยทานนะครับ ดูได้กินกันใหญ่เลย มีเรือด้วยนะครับ เรือเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ นั่งกันเต็มเลย แล้วทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในวัดไร่ขิงนะครับ ที่ผม มาทำบุญแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศของวัดมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ